การเงินการวางแผนการเงินการขอสินเชื่อมันเหมือนอยู่ในเนื้อหนังพี่แล้วมันซึมอยู่ในนี้แล้วอะอยากบอกเฮ้ยมันทำแบบนี้ได้มันมีวิธีการอย่างนี้เว้ย
พี่วินคะมีคนคอมเมนต์มาถามพี่ว่าทำไมเวลาพี่อธิบายเรื่องการเงินดูมีความสุขมากๆเลยอะ
อย่างแรกนะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ชอบพูดเรื่องการเงินต้องบอกว่าตอนที่พี่ทำงานแบงก์อะพี่อะจบการตลาดนะไม่เก่งตัวเลขไม่เก่งบัญชีคือได้ด็อกอะผ่านมาก็บุญแล้วอะ
ดีด็อก
ดีด็อก
โอ้ my god
แต่พอไม่ได้ทำงานอะเราได้ฝึกวิเคราะห์งบการเงินเราได้เห็นตัวเลขแล้วเราทำให้ธุรกิจของลูกค้าเติบโตด้วยเงินกู้แบงก์อะปิดความเสี่ยงให้แบงก์ได้ ลูกค้ามาขอบคุณเราว่าเนี่ยถ้าไม่ได้เงินก้อนนี้เขาไม่จะโตกำไรเขาได้น้อยมันมีความรู้สึกแบบเฮ้ยนี่มันคือประโยชน์อะเราทำได้ดีแล้วมันมีประโยชน์กับผู้อื่นอะเราก็ชอบมันโดยอัตโนมัติแล้วพอพี่ทำงานใช่ไหมได้ตำแหน่งได้เงินเดือนขึ้นได้รับรางวัลมันรู้สึกแบบ มันภาคภูมิใจอ่ะมันเราชอบไปโดยปริยายอ่ะอย่างที่สองพี่คิดว่าพี่อ่ะได้ช่วยคน พี่ได้แชร์ประสบการณ์ได้แชร์ความรู้ในเรื่องของการเงินการขอสินเชื่อแบงก์มาทำธุรกิจการขยายธุรกิจการวางแผนการเงินซึ่งมันเป็นความรู้อ่ะที่พี่ได้จากตอนที่ทำงานแบงก์
อืม
รวมถึงความรู้เนี้ยพี่ก็ใช้ในการทำธุรกิจของตัวเองเพราะฉะนั้นอ่ะบางครั้งอ่ะเราเหมือนเราแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้ที่เรามีอ่ะมันเลยมีความชอบในการพูดอ่ะ
อืม อืม
ต้องบอกก่อนนะว่าบ้านพี่อ่ะไม่ได้ร่ำรวยพ่อเปิดอู่ซ่อมรถเล็กๆที่ต่างจังหวัดแม่เป็นช่างตัดผ้าพี่เข้ามาเรียนในกรุงเทพได้เพราะว่าเป็นนักเรียนทุน มาเรียนมหาลัยเอกชนได้เพราะว่าได้ทุนกีฬาเลยเข้ามาเรียนได้และเราอ่ะทำงานได้ความรู้ตรงนี้แล้วออกมาทำธุรกิจได้มันทำให้พี่อ่ะสามารถยกฐานะของครอบครัวขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นอ่ะเรื่องการเงินการวางแผนการเงินการขอสินเชื่อมันเหมือนอยู่ในเนื้อหนังพี่แล้วมันซึมอยู่ในนี้แล้วอ่ะอยากบอกแบบเฮ้ยมันทำแบบนี้ได้มันมีวิธีการอย่างนี้เว้ยวางแผนการเงินแบบนี้ขอเงินกู้แบงค์ได้ก็เลยมี passion ในการพูดเรื่องนี้
นี่ขนาดพูดแล้วก็ยังยิ้มอยู่เลยเนี่ย
คือแบบชอบมาก
ปลื้มปิ่ม
ชอบมาก